ในคลิปนี้ผมจะให้พลังบอสน้ำแข็งกับทุกคนครับ ซึ่งพลังน้ำแข็งใน map The Strongest Battlegrounds นี้จะเป็นพลังที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใน patch ล่าสุดนี้เอง และวันนี้ผมให้คนที่กด Subscribe ช่องผมมีพลังบอสน้ำแข็งกันทุกคน เดี๋ยวมาดูกันครับ ถ้าทุกคนมีพลังน้ำแข็งจะเป็นยังไง รู้สึกว่าตอนนี้ทาง map The Strongest Battlegrounds จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับหิมะนี่ก็หายหมดแล้วดีนะผมได้ทำคอนเทนต์ปาหิมะท้ายปีไปก่อนนะครับไม่งั้นเราไม่ได้เล่นกันแน่เลย เพราะว่าเขาอุตส่าห์ทำกองหิมะมาให้เราได้ปากันแล้วนะครับก็หาอะไรมาเล่นซะหน่อยก็ได้เล่นกันไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเข้ามาใหม่อีกก็จะสรรหาคอนเทนต์อีกนะครับท่านผู้ชมก็ติดตาม Discord ไปได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับจะได้เข้ากันง่ายๆครับสำหรับ Discord ของผมนะครับเมื่อมีกิจกรรมอะไรนะครับผมจะโพสต์แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้เลย วันนี้ก็เช่นเดิมครับผมก็จะให้ทุกคนนะครับในช่องที่ติดตามใน Discord เนี่ยเข้ามาเล่นกันเหมือนเดิม โดยตอนที่ map อัพมาแรกๆนะครับรู้สึกว่าเขาจะไม่มีนี่ครับ spawn ไอพลังน้ำแข็งนะครับตอนนี้เราสามารถเรียกมาได้แล้วนั่นเองตอนแรกมันไม่สามารถเรียกได้เว้ยตอนนี้เขาอัพให้มันสามารถเรียกได้แล้วนั่นเองครับถึง map จะไม่ได้เป็นน้ำแข็งแต่เรายังเล่นพลังน้ำแข็งได้อยู่นะซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับผมจะให้ทุกคนนะครับมีพลังน้ำแข็งแล้วมาสู้กันนั่นเองครับมันจะวุ่นวายขนาดไหนเมื่อมีบอสน้ำแข็งประมาณ15คนอยู่ในนี้เนี่ยเราสามารถกดรัวๆได้เลยนี่ไงมาแล้ว <laughs> อุ้ยอ๋อพอเวลามันชนเรากลายเป็นน้ำแข็งด้วยเนี่ย นี่ไงผมกดมารัวๆโอ้โหโอ้โห นี่ไงครับมันจะมีจุดเกิดอยู่ประมาณ กี่จุดวะเนี่ยประมาณ7จุด7จุดเกิดนะครับมีมุมนี้มุมนู้นมุมนู้นตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ตรงกลางแมปนะครับผมมันจะมีจุดเกิดอยู่ประมาณนี้นั่นเองครับพอเวลากดมาเหมือนแบบฝนดาวตกเลยอันนี้ผมก็จะเรียกมาแล้วก็ให้ทุกคนเข้ามาในแมปนี้แล้วก็เก็บพลังน้ำแข็งเพื่อสู้กันนั่นเองดูซิว่ามันจะนัวขนาดไหนเมื่อทุกคนมีพลังน้ำแข็งนะครับผมในแมปแบบหนึ่งนะเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ15คนครับโอเคเดี๋ยวผมจะต้องไปแชร์เข้าDiscord ก่อนแล้วกันนะครับให้ทุกคนมาเล่นพลังน้ำแข็งกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนที่ผมจะแชร์ Discord เดี๋ยวผมขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เรียกว่าดูผู้คนเข้ามาเรื่อยๆนะโอ้ยตอนนี้ด่านนี้ก็ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวเขาน่าจะอัพมาใหม่มั้งนะครับอัพแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะอยู่บนนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแชร์เลยแชร์ Discord ก่อนเลยผมได้แชร์แล้วท่านผู้ชมผมได้ทำการแชร์แล้วเข้ามาโอ้โหแล้วเวลลี่ตามเข้ามาได้อย่างรวดเร็วมากเอาล่ะพวกนายเข้ามากันเลยโอเคผมจะรอให้เข้าจนครบก่อนนะครับแล้วผมจะเขาเรียกว่าเสกพลังน้ำแข็งมานั่นเองตรงนี้คนเข้ามาเร็วมากกี่คนแล้วเนี่ยประมาณอุ้ยน่าจะครบแล้วนะครับผมตรงนี้มาเพื่อเมื่อครบเมื่อไหร่เราก็จะเรียกพลังน้ำแข็งมานั่นเองกดรัวๆเลย <laughs> พวกนาย เอาพลังที่พระเจ้าสร้างให้ไป <laughs> วันเท่ และจงเก็บพลังนั้นมาสู้กัน <laughs> เอาละผมต้องลงไปว่ะบางคนเขาไม่รู้ว่าเราต้องสู้กันหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้พิมพ์อะไรเลยผมพิมพ์แค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เมื่อมีพลังน้ำแข็งนะครับ มาเก็บพลังก่อนเลย มาเก็บพลังน้ำแข็ง เพราะว่าในแมปหลักจริงๆเนี่ยมันจะมีแค่คนละอันเท่านั้นนะครับสำหรับพลังน้ำแข็งนะครับผม มาหูยแต่ละคนนี่คิวเยอะๆกันทั้งนั้น อุ้ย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  มาถึงก็เอาเลยเหรอฉันเอาด้วยสินี่ พลังน้ำแข็งมันขึ้นกี่คน มันขึ้นโคตรเยอะ โคตรเยอะโอ้โหนัวมากโอ้โหเข้ากับ frame rate นี่ตกอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชม frame rate ตกเลยตกเลยไม่ตกอยู่ตกเลยเอานี่ไปกินอุ้ยโคตรไกล อย่างไกลแต่ว่าเลือดกันเลือดเขาเรียกว่านี่ไง เรียบร้อย ไม่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่มันอยู่ท่านผู้ชมมันแบบนัวๆเรียกว่ามันแบบนัวๆท่าสามมันคือท่าอะไรวะเนี่ยแต่ท่าหนึ่งโอ้ยผมอยากใช้ท่าไม้ตายอ่ะนี่ท่าสามคืออะไรนะอ๋อเล่นสเก็ต เล่นสเก็ตน้ำแข็งเล่นสเก็ตน้ำแข็ง ขอจับหน่อยจับหน่อยครับโอ้ มันนัว มันนัวมากโอ้ยใจเย็นพี่ขอใช้ ulti ด้วย เฮ้ยถ้าผมกดให้ใช้ ulti มันจะใช้ ulti พร้อมกันทุกคนปะวะ ไหนขอลองหน่อยดิลองหน่อยลองหน่อยเอาล่ะผมจะปล่อยให้ทุกคนใช้ ulti ได้นะครับคลิปเลยนี่ ทุกคนสามารถใช้ ulti ได้แล้วนะตอนนี้เอาล่ะได้เวลา กระจายพัง เซิร์ฟพัง โอ้โหมันนัวอย่างนี้นี่เอง มันนัวอย่างนี้นี่เองแต่ว่าเลือดลดยากเหมือนกันนะท่านผู้ชมเอาจริงๆแล้วเลือดลดยากยากแบบยากมากเหมือนนี่ที่น้องพี่ขอหน่อยขอทีบหน่อยเอา นัวมากนัวมากนี่ขี่สเก็ตน้ำแข็ง แล้วได้เวลา เอาละเรามาให้ท่าไม้ตายกันอีกทีเราให้ท่าไม้ตายกันอีกทีเอาทุกคนมีท่าไม้ตายแล้วใช้เลย ย่าย่า โอ้โห นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีพลังน้ำแข็งทุกคนนะครับมันก็จะมั่วซั่วอย่างนี้นี่เองคือโอ้โหไม่ตายทันทีเพราะว่าเลือดเยอะนะท่านผู้ชมลองดูเลือดแต่ละคนคือลดยากมากนะจริงๆทุกคนในนี้จะได้ออกคลิปในคลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมผมก็จะทิ้ง Discord ไว้แล้วเข้ามาได้นะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรก็จะให้ทุกคนเข้ามาร่วมเล่นด้วยนั่นเองนะครับเฮ้ยอุ้ยมันมี KJ โอ้โห มันมีนอกเหนือจากพลังน้ำแข็งว่ะ มีนอกเหนือ โอ้ยตายยังนี่ผมตายยังวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วถ้าเราตายเราสามารถเล่นพลังน้ำแข็งอีกได้ป่าวะนี่น่าจะได้นะ ไม่ได้ป่าวะหรือว่าไม่ได้แล้วเฮ้ยเหมือนไม่ได้แล้วเลยอะว่าเหมือนเล่นพลังน้ำแข็งไม่ได้แล้วเลยน้องๆเขาก็เลยไปเล่นพลังอื่นกันป่าวะตรงนี้ <laughs> โอ้เก็บไม่ได้เลยครับเฮ้ยใจเย็น ว่ามันเก็บพลังน้ำแข็งไม่ได้แล้วว่ะท่านผู้ชม โอ้โหเล่นได้ครั้งเดียวเหรอ เนี่ยอะไรแบบนี้อุตส่าห์อยากเล่นพลังน้ำแข็งอีกนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นพลังน้ำแข็งแล้วโอ้แต่ว่าเราโดนแทนโอ้อย่างนี้ต้อง เขาเรียกว่าต้องรีเซิร์ฟเวอร์ป่ะวะมันถึงจะเล่นได้อีกครั้งขออนุญาตน้องๆขออนุญาตน้องๆครับ เขาเรียกว่ารี <laughs> ขออนุญาตรีเซิร์ฟหน่อยนะน้องๆพี่ขอรีเซิร์ฟหน่อยว่าแต่ ping ก็จะเยอะนะแต่ไม่เป็นไรครับผมอยากขอเล่นอีกทีอะ ผมอยากเล่นพลังน้ำแข็งอีกทีนึงอะน้อง พี่ขอเล่นพลังน้ำแข็งอีกทีนึง มาแล้วมาแล้วผมเรียกพลังน้ำแข็งมาแล้วนะครับมา <laughs> ตรงนี้แหละตรงนี้แหละของผมโอ้ย อยากเล่นพลังน้ำแข็งโหมันเก็บกันเร็วมากเลยมันเก็บกันโคตรเร็วอ้าวแล้วได้เล่นแล้วโอ้ตอนนี้ ping เท่าไหร่ครับเราสามารถเปิดดู ping ได้นะโอ้ ping 200เลยเหรอ เรา ping 200ก็200ไม่เป็นไร มันต้องรีบ่อยๆนะครับมันถึงจะไอ้นี่ได้นะครับผมมานี่ พลังน้ำแข็ง เฮ้ยถ้าเราให้ ulti แบบไม่จำกัดนี่มันจะใช้กันรัวๆป่ะวะ <laughs> เอาสิ ทุกคนมี ulti แล้วใช้เลย เย้ นี่ โอ้โหมันก็เหมือนกับการมันโอ้โห spam map เหมือนกันนะท่านผู้ชม spam map อ๋อมันใช้ได้ครั้งเดียวเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาอีกเอาอีก ฉันชอบอะไรแบบนี้ ฉันชอบอะไรแบบนี้สุดๆนี่เอ้ยนัว นัว อันนี้ก็ท่านผู้ชมก็ไม่ต้อง สงสัยแล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อทุกคนมีพลังน้ำแข็ง คือดีแล้วแหละที่เขาให้มีอย่างละตัวนะครับ ไม่งั้นมันก็จะนัวเกินไป แม่งใครเอาพลัง KJ มาต่อยพลังน้ำแข็งมัน โอ้ <laughs> โหมองไม่รู้เรื่อง นี่มันสงคราม นี่มันสงครามโอ้โหเรียบร้อย โอ้ย มองไม่รู้เรื่องเลยแต่พอเวลาเล่นไปแล้วมันก็เก็บไม่ได้อีกแล้วนะตรงนี้นะครับอ่ะหายสงสัยแล้วท่านผู้ชมอุ้ยนั่นอะไรล่ะการอาณาเขตของ KJ เหรอ KJ มันทำอย่างนั้นได้เลยครับจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อทุกคนมีพลังน้ำแข็งมันก็จะหน่วงอย่างนี้นะครับแล้วก็ frame rate ตกยับเลยนะเมื่อกี้แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะผมว่าโอ้ยแต่พลัง KJ นี่น่าเอามาใช้พร้อมกันมากครับเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวทุกคนรอใน Discord ไปเดี๋ยวผมขอเข้าไปคัดคนก่อนแล้วกันนะครับใน Discord เอามาใช้พลัง KJ พร้อมกันจะเป็นยังไง map น่าจะพังยิ่งกว่าเดิมเอาละครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม